สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News ก้าวไกลยินดีก้าวหน้า คว้าชัยอบต สามสิบแปด แห่ง เชื่อจะเห็นปรากฏการณ์ใหม่อีกครั้ง ในการเมืองระดับชาติ นายชัยธวัช ตุลาธน เลขาธิการพรรคก้าวไกลกล่าวว่า ขอแสดงความยินดีต่อชัยชนะของคณะก้าวหน้า ที่ได้รับชัยชนะในการเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนตำบลทั้งหมด สามสิบแปด แห่งทั่วประเทศ นี่คือปรากฏการณ์ความตื่นตัวของการเมืองท้องถิ่น ที่พี่น้องประชาชนต้องการเห็นความเปลี่ยนแปลงในท้องถิ่นตนเอง ซึ่งการเมืองระดับท้องถิ่นเป็นการเมืองที่ตัวแทนของพี่น้องประชาชน สามารถใช้ความรู้ความสามารถและงบประมาณในการพัฒนาได้อย่างเต็มที่ พรรคก้าวไกลมีนโยบายที่สอดคล้องกับคณะก้าวหน้า คือพยายามผลักดันให้มีการกระจายอำนาจรวมศูนย์ ให้ท้องถิ่นมีอำนาจในการบริหารจัดการงบประมาณได้อย่างเต็มที่ อีกทั้งพรรคก้าวไกลเองกำลังเข้าชื่อเพื่อถอดถอนสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่น ที่ขณะนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาในชั้นคณะกรรมาธิการวิสามัญ โดยพรรคก้าวไกลมีข้อกังวลเกี่ยวกับการเพิ่มอำนาจของผู้ว่านายอำเภอ ในการเข้ามาใช้อำนาจสอบสวนสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่น ซึ่งเป็นการแทรกแซงท้องถิ่น เกินอำนาจและบทบาทของผู้กำกับดูแล ขัดต่อหลักการกระจายอำนาจ และความเป็นอิสระของท้องถิ่นอย่างชัดเจน หวังว่าความเข้มแข็งของการเมืองในระดับท้องถิ่น จะสามารถเป็นตัวสะท้อนว่า การเมืองระดับชาติพร้อมเดินไปข้างหน้า และเชื่อว่าเราจะได้เห็นปรากฏการณ์ใหม่อีกครั้ง ในการเลือกตั้งระดับชาติ ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ